สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ทุกคน สำหรับในวันนี้นะคะ กลับมาพบกับครูสุจิตราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นป .3 นะคะ ในชั่วโมงนี้เราเดินทางกันมาถึงชั่วโมงที่ 9 แล้วนะคะ สำหรับในวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องเนื้อหาอะไร เด็กๆมาติดตามกันได้เลยนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาลนะคะ การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาลเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆมาติดตามกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องทราบก่อนว่าฤดูกาลในประเทศไทยนะคะ แบ่งเป็น 3 ฤดู คือฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ซึ่งแต่ละฤดูจะมีสภาพแตกต่างกัน จะมีสภาพอากาศนะคะ แตกต่างกัน เราจึงควรเลือกสวมเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับแต่ละฤดูดังนี้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ฤดูที่ 1 ก็คือฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ลักษณะของฤดูร้อนนะคะ นักเรียนก็คือมีอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ อุณหภูมิสูง ควรสวมเสื้อผ้าเนื้อบางเบา ระบายอากาศได้ดีนะคะ ดูดซับเหงื่อได้ดี ได้แก่ผ้าที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าลินินนะคะ ก็คือเด็กๆก็จะต้องสวมเสื้อผ้าที่เป็นยังไงคะ เนื้อบางเบานะคะ อาจจะเป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ กางเกงขาสั้นนะคะ หรือว่าเสื้อกล้ามก็ได้นะคะ แล้วก็ลักษณะของเนื้อผ้าก็ควรจะเป็นผ้าที่ซับเหงื่อได้ดี เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยเราก็จะมีเหงื่อออกมากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูฤดูที่2นะคะ นักเรียนฤดูที่2ก็คือฤดูฝนนั่นเองนะคะ ลักษณะของฤดูฝนก็คือมีฝนตกชุก มีความชื้นสูง ควรสวมเสื้อผ้าที่ระบายความชื้นได้ดี หากต้องออกนอกบ้าน เวลาฝนตกควรสวมเสื้อคลุมกันฝน หรือกางร่มนะคะ นอกจากจะมีเสื้อกันฝนแล้วบางคนอาจจะเป็นยังไงคะ มีรองเท้าบูทใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อฤดูฝนเนี่ยอาจจะมีลักษณะของน้ำท่วมขังหรือว่าน้ำเจิ่งนองได้นะคะ รองเท้าบูทก็จะช่วยให้เท้าของเราเนี่ยไม่เปียกนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปฤดูหนาว ฤดูหนาวลักษณะก็คือจะมีอากาศหนาวเย็นนะคะ อุณหภูมิต่ำควรสวมเสื้อผ้าเนื้อหนา เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย หากอากาศหนาวมาก อาจสวมเสื้อกันหนาว ทับสวมหมวกไหมพรม หรือผ้าพันคอนะคะ อย่างเช่นในรูปนี้เป็นต้นนะคะ เด็กผู้ชายก็จะเป็นไงคะ สวมเสื้อแขนยาวนะคะ ส่วนผู้หญิงก็จะมีผ้าพันคอ แต่ว่ายังขาดเสื้อแขนยาวไปถูกไหมคะ ถ้ามีเสื้อแขนยาวด้วยก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สวมกางเกงขายาวหรือบางครั้งอาจจะมี หมวกใช่ไหมคะ ถ้าหนาวมากๆอาจจะอยู่อย่างสมมติภาคเหนือที่อุณหภูมิลดต่ำมากๆก็จะมีเป็นพวกถุงมือนะคะ หรือว่าเวลาอยู่บ้านก็จะสวมถุงเท้าด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ คุณครูจะมีลักษณะของสภาพอากาศในเมืองไทยมาอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ ในหัวข้อนักเรียนควรรู้นะคะ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งประเทศไทยแบ่งสภาพอากาศได้ 3 ฤดูนะคะ คือ 1 ฤดูร้อนนะคะ เริ่มประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงประมาณกลางเดือน พฤษภาคมนะคะ อันนี้ก็คือช่วงของฤดูร้อนนะคะ ต่อไปฤดูฝนนะคะ เริ่มประมาณกลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงประมาณกลางเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เดือนอะไรคะ เดือนสิงหาคมก็จะอยู่ในฤดูฝนนั่นเอง เด็กๆก็ควรที่จะแต่งกายให้ถูกต้องนะคะ เพื่อป้องกันร่างกายเวลาเราออกไปนอกบ้านก็พกร่มนะคะ ไปด้วยพกเสื้อกันฝนไปด้วยนะคะ ต่อไปฤดูที่ 3 ฤดูหนาวนะคะ จะเริ่มประมาณกลางเดือนตุลาคม ถึงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็คือช่วงสิ้นปีไปจนถึงช่วงปีใหม่มาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ในสภาพปัจจุบันนะคะ สภาพอากาศเนี่ยมีความแปรปรวนมากนะคะ เช่นฤดูหนาวอาจมีอากาศร้อนและมีฝนตก ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักศึกษาสภาพอากาศ สังเกตสภาพอากาศนะคะ และเลือกแต่งกายให้เหมาะสม เพื่อที่จะได้ไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ ถ้าเกิดเราออกข้างนอกในขณะที่ฝนตก แต่ว่าไม่มีร่มหรือว่า ไม่มีเสื้อกันฝน การตากฝนก็อาจจะทำให้เราเป็นไงคะ เจ็บป่วยได้นั่นเองนะคะ หรือว่า ถ้าสมมุติว่าอากาศหนาวนะคะ แต่ว่านักเรียนสวมเสื้อผ้าที่เป็นยังไงคะ มีเนื้อบางเบาก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ย ไม่อบอุ่นใช่ไหมคะ หนาวเกินไปก็ทำให้ป่วยได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูเลยนะคะ ประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและโอกาสนะคะ ที่เราเรียนมานะคะ ประโยชน์ของมันก็คือ 1 เป็นไงคะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ และสุขภาพแข็งแรงเพราะสวมเสื้อผ้าได้เหมาะสมกับสภาพอากาศนั่นเองนะคะ 2 ก็คือเป็นไงคะ สร้างความมั่นใจให้กับผู้สวมใส่ และช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีขึ้นนะคะ ต่อไปประโยชน์อันที่ 3 ก็คือ แสดงถึงมารยาทที่ดีในสังคม เพราะเลือกใช้เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นั่นเองนะคะ ต่อไปวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆนะคะ นักเรียนจะ ทำลงในสมุดหรือถ้าบ้านใครมีเครื่องปริ้นนักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์ออกมาได้นะคะ การบ้านก็คือให้เด็กๆดูภาพแล้วขีด เครื่องหมายถูกนะคะ ในวงกลมที่คิดว่าเป็นการแต่งกายที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะ พร้อมกับบอกเหตุผลประกอบ คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ในรูปภาพที่1เนี่ยเป็นรูปภาพเด็ก ถือ ร่มแล้วก็ใส่ชุดกันฝนในขณะที่ฝนเนี่ยตกอยู่นะคะ เด็กในภาพเนี่ยแต่งกายได้เป็นไงคะ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ ถ้าสมมติว่าเหมาะสมเด็กๆก็ขีดเครื่องหมาย ถูกนะคะ เหมาะสมนะคะเพราะอะไรคะ ฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนแต่งกาย ด้วย ชุดกันฝนใช่ไหมคะ แต่งกายด้วยชุดกันฝนและ กางร่มใช่ไหมคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อีก2ข้อเด็กๆก็พิจารณาแล้วก็ทำมาให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปลงในอัลบั้มนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมี เนื้อหาให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ในชั่วโมงหน้าเราจะเรียนกันเรื่องอะไรเด็กๆอย่าลืมมาติดตามนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ